สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโด่งอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชมอีกหนึ่งเส้นทางที่ต้องบอกว่าเพื่อนๆหลายๆคนต้องอยากเห็นแน่ครับ เส้นทางนี้ก็คือเส้นทาง หมายเลข 105 นะครับ จากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ มุ่งหน้าสู่ อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับจะเลียบเลาะตะเข็บชายแดนฝั่งพม่านะครับ โดยที่จะขับคู่ขนานกับแม่น้ำเมยไปตลอดเส้นทางเลยนะครับ เส้นทางนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีความสวยงามขนาดไหน ลักษณะเส้นทางจะเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันกับทริปนี้ครับ ไปครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเดินทางออกจากอำเภอแม่สอดนะครับ เข้าสู่ถนนหมายเลข 105 นะครับ ในช่วงแรกตรงนี้ยังเป็นถนน4เลนอยู่นะครับ แล้วก็ เส้นทางค่อนข้างจะตรงนะครับ มีไฟตลอดสายเลยครับช่วงนี้ และเช่นเคยนะครับ ทุกครั้งที่เราขับรถไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ผมก็จะถ้าเจอปั๊มน้ำมันนะครับ ก็คือผมจะแวะทุกครั้งนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ย อีกไกลไหมจะมีปั๊มน้ำมันไหมนะครับ ก็เพื่อความสบายใจนะครับ เราก็เติมน้ำมันไว้ก่อนเลยครับเพื่อนๆ พอเราออกมาจากแม่ละมาดนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือ ถนนเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากถนน4เลนนะครับ เหลือเพียงแค่ถนน2เลนในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ผิวถนนช่วงนี้ ก็ยังดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าจะกลายเป็นถนน2เลนนะครับ ลักษณะถนนเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เราเริ่มเห็นความเขียวขจีของต้นไม้นะครับ แล้วก็ภูเขาที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ในเส้นทางนี้นะครับ หลายๆช่วงเนี่ยก็จะมีด่านเป็นระยะระยะนะครับ เนื่องจากว่าเส้นทางนี้เนี่ยเราวิ่งเลียบล้อกับตะเข็บชายแดนนะครับ ด่านตรวจก็จะมีด่านตรวจค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็จุดที่เราจะขับผ่านก็คือค่ายผู้ลี้ภัยนะครับ ที่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือในมุมกล้องนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นแบบยาวมากเลยครับ ก็คือเป็นค่ายผู้ลี้ภัยนะครับ ในเส้นทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าผิวถนนเนี่ย ในแทบทุกช่วงนะครับ ผมว่าที่ขับมาเนี่ยพื้นผิวถนนโอเคมากครับ เพียงแต่ว่าเส้นทางเนี่ยเหมือนกับว่า ถ้าเป็นเวลากลางคืนผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยวพอสมควรนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่เคยขับเวลากลางคืนพอรู้สึกว่าตอนนี้แค่ในช่วงเวลากลางวันเนี่ย รถก็ที่สวนเราเนี่ยสัญจรค่อนข้างน้อยนะครับ จากที่เราขับมานะครับตอนนี้อยู่ประมาณ70กว่ากิโลแล้วนะครับ เส้นทาง ที่เราคาดคิดว่าจะลาดชันเนี่ยกลับไม่ลาดชันเลยนะครับเป็นเส้นทางที่มีความคดเคี้ยวแค่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ การขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยมีน้อยมากนะครับถึงแม้มีการขึ้นเขาเนี่ยก็จะเป็นแค่ทางขึ้นเขาที่ไม่ลาดชันมากนักนะครับ เรามาถึงอำเภอท่าสองยางแล้วนะครับ ซึ่งอำเภอนี้นะครับก็จะมี พื้นที่หน้าบ้านนี่ต้องใช้คำว่าพื้นที่หน้าบ้านสามารถมองเห็นประเทศเพื่อนบ้านได้เลยนะครับ โดยที่ ตัวอำเภอนะครับถูกกั้นแค่แม่น้ำเมยนะครับกับฝั่งพม่า ในเส้นทางที่ผมขับอยู่ในอำเภอท่าสองยางนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกแปลกตาแล้วก็ทึ่งมากก็คืออำเภอนี้เนี่ยมีรีสอร์ทเยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับในเส้นทางนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวในจุดนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ารีสอร์ทเยอะมากเพราะที่ขับมาเนี่ยเราเห็นรีสอร์ททั้งฝั่งขวามือแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับ มีหลายจุดมากๆเลยครับผมไม่แน่ใจว่า เพราะอะไรทำไมที่อำเภอท่าสองยางเนี่ยถึงมีรีสอร์ทเยอะนะครับเพื่อนๆที่มีข้อมูลเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกโด่งหน่อยนะครับว่า คนโดยส่วนมากเดินทางมาที่นี่เนี่ยแล้วก็มาพักที่นี่เพราะอะไรนะครับมีจุดท่องเที่ยวตรงไหนบ้างนะครับ ในเส้นทางนี้นะครับถึงแม้ว่า จะไม่มีจุดพักรถนะครับหรือว่าไม่มีปั๊มน้ำมันในเส้นทางถ้าไม่ใช่อำเภอใหญ่ๆนะครับ หรือแม้แต่อำเภอใหญ่ๆบางอำเภอเนี่ยก็ มีแค่ปั๊มเล็กๆสวัสดีครับ ไปเที่ยวกอเซโลครับ ขอบคุณครับ เนี่ยครับถึงแม้จะไม่มีจุดพักรถนะครับแต่ว่า จุดตรวจเยอะมากเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ชอบเดินทางแล้วเข้าห้องน้ำบ่อยนะครับโอ้โหทุกจุดตรวจมีห้องน้ำครับแล้วห้องน้ำบริการเยอะด้วยนะครับแต่ละจุด การขับรถในเส้นทางนี้นะครับ โด่งอยากสารภาพอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆ เมื่อครั้งที่ สัก 4-5 ปีที่แล้วนะครับที่เริ่มขับบิ๊กไบค์นะครับแล้วก็ เริ่มมีความชำนาญเริ่มได้เรียน basic เริ่มได้เรียนคอร์สที่มากขึ้นมากขึ้นนะครับเส้นทางนี้เคยเป็นเส้นทางที่อยู่ในความฝันของผมนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมอยากจะชวนเพื่อนๆหรือชวนกลุ่มเพื่อนบางกลุ่มนะครับมาขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับจากนี่ครับ ตัวจังหวัดตากนะครับขึ้นสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยเส้นทาง เลียบตะเข็บชายแดนตรงนี้นะครับ แต่ว่าชวนใครๆหลายๆคนชวนแล้วชวนอีกก็ไม่มีใครมาเลยครับ ช่วงปีนั้นมีแต่คนบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เลียบตะเข็บชายแดนนะครับก็จะมีความน่ากลัวของเส้นทางนะครับ มีผู้ลี้ภัยมีผู้อพยพนะครับ ก็จะมี คำพูดมากมายนะครับบอกว่าเส้นทางน่ากลัวปั๊มน้อยปั๊มไม่มีถ้ารถเสียเรื่องใหญ่ถ้ายางรั่วเรื่องใหญ่ปั๊มน้ำมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรเงี้ยคือเรื่องเล่าในเส้นทางนี้นะครับกับคำขู่ในเส้นทางนี้เนี่ย ก่อนที่จะได้เดินทางมาวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหรับมาข้อมูลมาเต็มหัวเลยครับ แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้มานะช่วงตอนนั้นนะครับ จนวันนี้ครับที่ผมได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำเส้นทางนี้นะครับแล้วก็มาสัมผัสเส้นทางนี้ด้วยตัวเองนะครับ กลับรู้สึกว่าเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางธรรมชาติ ที่ ไม่ได้น่ากลัวนะครับ แล้วก็ไม่ได้สูงชันนะครับมีชุมชน เป็นชุมชนที่เป็นชุมชนท้องถิ่นจริงๆนะครับที่อยู่เป็นแบบวิถีชุมชนวิถีท้องถิ่นจริงๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับ ความรู้สึกที่เราคิดว่าจะเปลี่ยวนะครับก็ไม่เปลี่ยวนะครับ เพราะว่าชุมชนเยอะจริงๆแล้วก็มีรถที่ วิ่งอยู่ในเส้นทางนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะตลอดเส้นทางนะครับมีรถสวนค่อนข้างจะตลอดเส้นทางแต่บางช่วงก็ไม่มีรถสวนบ้างนะครับ แล้วก็ ยิ่งมาเจอกับด่านของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่มีเยอะมากนะครับจุดตรวจเยอะมากๆก็กลับทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเส้นทางนี้กับเรื่องเล่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยบางทีอาจจะย้อนแย้งกันสักนิดนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีฝนตกแล้วก็หยุดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝั่งซ้ายมือที่เป็นแม่น้ำเมยนะครับโอ้โหรู้สึกมันมีหมอกลอยพุ่งขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเหมือนที่บอกก็คือพอวันนี้มีฝนตกนะครับหมอกเขาจะลอยขึ้นจากแม่น้ำเมยนะครับตลอดเส้นทางเลียบทิวเขานะครับเพื่อนๆจะเห็นในมุมกล้อง ซึ่งเป็น หมอกอีกแบบนึงนะครับผมว่าสวยแบบแปลกๆครับไม่ค่อยเห็นแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆที่เดินทางในเส้นทางนี้นี่ ถ้าได้มาในช่วงที่ฝนตกและฝนหยุดเนี่ยผมว่าโอ้โหคงได้เห็นประสบการณ์ริมแม่น้ำเมยที่สวยงามมากเลยครับ อีกประมาณ65กิโลนะครับก็จะถึงตัว อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับซึ่ง เส้นทางช่วงนี้นะครับเป็นเส้นทางช่วงที่ขับลัดเลาะนะครับแม่น้ำเมยช่วงที่ใกล้ที่สุดเลยครับเพื่อนๆหลายๆช่วงที่เลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยเราก็จะเห็นแม่น้ำเมยแทบตลอดเส้นทางเลยนะครับในช่วงนี้ จากที่เราเดินทางออกจากตัว อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ช่วงที่เราเดินทางมาที่อำเภอแม่สอดนะครับ เราจะเห็นว่าป้ายเนี่ยที่เขาบอกเส้นทางนะครับ ว่าไปอำเภอนั้นอำเภอนี้เนี่ย โอ้โหเห็นป้ายแล้วตกใจเหมือนกันนะครับ จังหวัดตากเนี่ยบางอำเภอเนี่ยอยู่ห่างจากตัว อำเภอเมืองเนี่ย200กว่ากิโลก็มีนะครับ บางอำเภอก็100กว่ากิโลครับ ซึ่งผมมองว่า อำเภอที่อยู่ห่างจากจังหวัดขนาดนี้นี่ไกลมากนะครับ แล้วยิ่งมาเห็นเส้นทางนะครับ ที่ลักษณะเส้นทางเป็นแบบนี้นะครับ ลองจินตนาการย้อนไปเมื่อสัก 30 ปีที่แล้วนะครับ คนในพื้นที่ที่สัญจรอยู่ในตรงนี้นะครับ กว่าจะจากอำเภอนั้นไปอำเภอเมืองอย่างเงี้ยครับ จากอำเภอเมืองไปอีกอำเภอนึงเงี้ย ลองคิดดูครับว่าโอ้โห ในช่วงสมัยนั้นเนี่ย แล้วไกลขนาดนี้เนี่ย คนพื้นที่เขาเดินทางใช้เวลานานไหมครับ แล้วก็ประสบการณ์เดินทางในเวลานั้นเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ไม่แน่ใจว่า จะมีเพื่อนๆพี่ๆคุณน้าคุณอาที่ติดตามในช่องผมเนี่ย อยู่ในพื้นที่นี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีอยู่ในพื้นที่นี้ก็ ช่วยคอมเมนต์หรือส่งข้อความมาในเพจนะครับ บอกโด่งหน่อยนะครับว่าเมื่อสักประมาณ 30 ปีที่แล้วนะครับ อำเภอที่อยู่ห่างกันเป็นร้อยๆกิโลอย่างนี้นะครับ เวลาเขาติดต่อราชการกันหรือเขาติดต่อเพื่อทำธุระต่อกันเนี่ย ใช้เวลามากไหมครับ แล้วการเดินทางสมัยนั้นเป็นยังไงยังไง อย่าลืมมาให้ข้อมูลโด่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ตอนนี้นะครับ พอเราขึ้นเขามาเราก็เจอรถเสียนะครับ ไม่แน่ใจว่า รถเป็นอะไรนะครับ โอ้เขากำลังซ่อมกันอยู่เลยนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้นะครับ เหลืออีกประมาณ 48 กิโลเมตรที่จะถึงแม่เงานะครับ เป็นช่วงที่ขึ้นเขาชันต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้วิวสองข้างทางเนี่ย กำลังไต่สู่ ยอดเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าก็ขึ้นอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตั้งแต่ขับมานะครับ เป็นช่วงที่ผมคิดว่าเป็นทางขึ้นที่ชันที่สุดในช่วงนี้นะครับ แต่ช่วงด้านหน้าเนี่ยจะชันเพิ่มขึ้นไหมไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือเนี่ยครับ ยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถนนช่วงนี้ชันมากนะครับ เพราะว่า เมื่อสักครู่พอเราขึ้นมาสักพักเนี่ย โอ้โหหูอื้อเลยครับ หูวิ้งเลยครับเมื่อกี้ อยู่ดีๆ การได้ยินก็แบบลดลงกระทันหันนะครับ ต้อง เป่าลมออกหูนะครับ เพื่อคลายแรงดันนะครับ โอ้โห ขึ้นชันจริงๆครับ ตอนนี้เสียงรถนี่แบบสุดๆเลยครับ ช่วงนี้ แม่เงานะครับ อีก 39 กิโลเท่านั้นนะครับ ใกล้ความจริงแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หลังจากขึ้นนะครับ แล้วก็ลงนะครับ ใช้เกียร์ต่ำช่วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ <laughs> โอ้โห ช่วงที่เพื่อนๆเดินทางขึ้นเขานะครับ แล้วถ้ามีฝนตกลงมาแบบนี้นะครับถนนค่อนข้างที่จะลื่นยังไง ขับรถช่วงฝนตกก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ สำหรับรถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะครับก็คือ ที่ใช้ล้อหน้าเพื่อมีการตะกุยนะครับ การเกิดอันตรายในเส้นทางแบบนี้ก็จะยากหน่อยนะครับเวลาขึ้นเขาแต่ว่าถ้ารถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ บางทีการ เหยียบคันเร่งแรงๆนะครับในขณะที่เรา กำลังเลี้ยวโค้งแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้รถเกิดอาการท้ายสะบัดได้นะครับ โอ้โห ตรงนี้ล่องเขาตรงนี้นะครับ พี่หมอกลอยมาทักทายครับ วันนี้เป็นวันที่เราได้เห็นประสบการณ์กับการเดินทางในเส้นทางนี้แล้วก็ พี่หมอกสวยๆลอยมาให้บรรยากาศนะครับ โอ้สวยงามมากตอนนี้เวลาประมาณ 16:38 ประมาณ 4:30 นะครับ หมอกก็แวะมาทักทายเราในเส้นทางนะครับ โอ้โหดูดิครับเพื่อนๆ การขับรถเดินทางแบบนี้นะครับต่อให้เส้นทางจะยาวนานขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้า มีวิวทิวทัศน์มีบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับผมว่าการขับรถท่องเที่ยวเนี่ย เพลินมากเลยครับ วันนี้เราขับรถมาค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็นานมากนะครับ ผมออกเดินทางตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้หยุดพักรถเลยนะครับ แต่พอมาเห็นบรรยากาศแบบนี้รู้สึกแบบ ร่างกายสดชื่นขึ้นครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะโอ้โห วิวสวยงามเลยครับ อีกประมาณแค่ 40 กว่ากิโลนะครับเราก็จะถึงอุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ ยิ่งเข้าใกล้นะครับยิ่งสวยงามโอ้โห ประทับใจเลยครับเพื่อนๆ การเดินทางวันนี้ระยะทางอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างเยอะเนื่องจากมีฝนบ้างนะครับ แล้วก็ถนนค่อนข้างที่จะลื่นผมใช้ความเร็วแค่ประมาณโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ช่วงนี้รถไม่เยอะนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงอุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ ผมว่าช่วงนี้เส้นทางคดเคี้ยวเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ เส้นทางสูงชันมากนะครับ มีการขึ้นเขาอยู่แทบตลอดเวลานะครับ รถ city car ก็มาได้ปกตินะครับ รถ eco car ผมก็คิดว่ามาได้เนื่องจากว่าสภาพเส้นทางเขาค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ต้องชะลอรถนะครับ สามารถเติมคันเร่งเร่งส่งขึ้นมาได้นะครับ เส้นทางก่อนเข้าหมู่บ้านเนี่ย แม่สวยไม่เบาเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงแม่เงานะครับ เส้นทางนอกจากจะคดเคี้ยวนะครับตอนนี้คือเส้นทางแคบลงเรื่อยๆนะครับ เรามองไม่เห็นไหลทางนะครับไหลทางมีหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ แต่ก็น่าจะพอหลบกันได้นะครับถึงแม้ถนนจะรู้สึกแคบนะครับ เนี่ยครับรถส่วนมากที่ขับมาก็ต้องแทบจะชิดเส้นเหลืองกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับมีหลายช่วงที่เขาจะมีป้ายดินสไลด์อย่างนี้นะครับ นี่ฮะเหมือนซ้ายมืออย่างเงี้ยครับ มีหลายจุดมากนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าบางจุดเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะยังไม่เห็นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางมาในช่วงนี้นะครับระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราหลบไม่ทันเนี่ยหรือว่าถ้าดินสไลด์ที่เกิดเป็นร่องเป็นหลุมนะครับ เวลาถ้ามันโดนยางถ้าโดนเต็มๆนะครับหรือว่าตกหลุมเต็มๆแล้ว ยางเกิดระเบิดเนี่ย ยางหน้าหรือยางหลังฉีกขาดเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของการเกิดอุบัติเหตุของรถเสียหลักแล้วตกเขาเนี่ยเป็นไปได้เยอะมากนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าสู่เขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับโดยการข้ามสะพานตรงนี้นะครับ หลังจากเราข้ามตรงนี้ก็เป็น จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้เรามาถึงแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ พอเลยด่านนะครับเราก็จะเห็นป้ายเลยนะครับว่า อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆ เส้นทางตรงนี้ขึ้นเขาประมาณ4 กิโลนะครับ มีป้ายบอกชัดเจนนะครับว่า กรุณาใช้สัญญาณแตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโค้งนี้แล้วก็ บีบแตรนะครับ เพื่อให้รถที่ลงมาเขาทราบนะครับเพื่อนๆที่ขับรถในเส้นทางแบบนี้นะครับโดดแนะนำให้เปิดกระจกลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปิดเพลงในรถนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะได้ยินสัญญาณจากรถคันที่ขับลงมานะครับถ้าเพื่อนๆเปิดเพลงเสียงดังเนี่ยเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับไม่ใช่แค่ตัวของเพื่อนๆเองนะครับ จะอันตรายต่อรถของคันอื่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลดกระจกลงนะครับแล้วก็ปิดเพลงหน่อยนะครับ เพื่อเราจะได้สื่อสารกับรถคันที่ขับสวนลงมาได้นะครับ เส้นทางค่อนข้างแคบมากนะครับ รถหลบกันน่าจะยากพอสมควรนะครับ ให้สัญญาณนะครับ โอเค หลบก่อนครับ <laughs> มาเลยครับ เนี่ยครับ เราต้องหลบมา อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ การขับรถในถนนที่แคบแบบนี้นะครับก็ อ่านลักษณะของถนนดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีจุดให้หลบกันนะครับ โอ้โหตอนนี้เข้าสู่เส้นทางคอนกรีตแล้วครับ ด้านซ้ายมือสังเกตดีๆจะเห็นเป็นร่องระบายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการหลบกันเนี่ยอย่าหลบกันจนตกร่องนะครับ โอ้โห แม่น้ำขวามือครับเห็นไหมครับเพื่อนๆน้ำใสมาก น้ำใสเลยครับน้ำใสไหลเย็น โอ้โห วิวไม่ธรรมดานะครับเนี่ย โอ้โหเส้นทางนี้ ควบคู่ไปกับต้นไม้เลยครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวกางเต็นท์อยู่กับเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมตั้งใจว่าจะเข้ามากางเต็นท์ที่นี่นะครับ
สัญญาณแตร
เส้นทางจะแคบหน่อยนะครับ โอ้โหแคบลงอีกนะครับเนี่ย <laughs> ไม่แคบหน่อยนะครับแคบมาก ตอนนี้เหมือนเราผ่านแหล่งชุมชนนะครับที่เป็นชุมชนของวิถีชาวบ้านที่เขาอยู่กันแบบ เรียบง่ายเลยนะครับดูบ้านแต่ละหลัง ยังมีความเป็นการทำรั้วที่เป็นเหมือน ชนบทจริงๆนะครับที่ใช้กิ่งไม้ใช้ต้นไม้มาปลูกนะครับใช้เสาไม้มาทำรั้วนะครับ เหลือระยะทางแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับโอ้โห ยิ่งเข้าใกล้นะครับเห็นไหมฮะ ต้นไม้เขาจะเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวลาผมเจอต้นไม้ใหญ่ๆ น้องจอยจะชอบบอกว่าเวลาเราเห็นต้นไม้แบบนี้นะครับเป็นเหมือนแบบ feel Jurassic World <laughs> ต้นไม้ขนาดใหญ่ เส้นทางเนี่ยเริ่มมีการค่อยๆปรับปรุงนะครับผมคิดว่าในอนาคตน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าการเห็นเส้นทางแบบนี้ในเส้นทางอุทยานก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะครับ เพียงแต่ว่า หลายๆคนที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็อยากให้เพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนเนี่ย ท่านขับรถซิ่งเหมือนท่านอยู่ทางด่วนจริงๆนะครับ <laughs> ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่กล่าวถึงแต่ว่าไม่ได้ว่าใครนะครับ เพราะว่าการขับรถเร็วในเส้นทางแบบนี้เนี่ยมันอันตรายกับคนอื่นนะครับ จริงๆเราควรจะขับรถให้ความเร็วพอเหมาะนะครับแล้วก็แบ่งปันเส้นทางกับคนอื่นนะครับ อีกแค่100 เมตรจะถึงด่านตรวจแล้วครับโอ้โหดูความเป็นธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติแม่เงาเห็นป้ายแล้วครับครับครับ <laughs> เดี๋ยวเราลงไป ติดต่อพี่เจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ พอเราเข้ามานะครับ เราจะเห็นเลยว่า ต้นไม้สวยมากนะครับต้นไม้ที่นี่ต้นใหญ่แล้วสวยมากนะครับ โอ้โห ถ้าคนที่ชอบสายต้นไม้นี่ไม่พลาดแน่นอนครับ สวยจริงๆครับเนี่ยต้นไม้เขาเรียงตัวแบบ ไม่หนาแน่นนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ละต้นเขาก็เลยใหญ่ครับเพื่อนๆโอ้โหเข้ามาแล้วแบบดีครับสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นี่ดีเลยครับ ตอนนี้เราจะวนไปหาจุดกางเต็นท์นะครับ
ขณะนี้เวลา 6:44 นาทีนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติแม่เงา เพื่อนๆจะเห็นว่า ตอนนี้ ยังมืดอยู่เลยนะครับโอ้โห การอยู่ที่นี่ ต้นไม้สมบูรณ์มากครับแล้วก็แสงส่องลงมาช้ามากนะครับ ตอนนี้ในกล้องมืดมากๆเลยครับ นี่ขนาดเช้าแล้วนะครับเพื่อนๆ เช้านี้นะครับกับบรรยากาศริมน้ำสวยๆนะครับที่อุทยานแห่งชาติแม่เงา ต้องบอกว่าเป็นวิวริมน้ำที่ อากาศสดชื่นมากนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นช้ามากที่นี่ ผมจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรอบนะครับที่จุดกลางเต็นท์ อุทยานแห่งชาติแม่เงาต้นไม้ที่จุดกลางเต็นท์เนี่ยต้นไม้เขาต้นใหญ่มากเลยครับ สดชื่นมากๆครับเพื่อนๆแล้วก็ได้กางริมน้ำแบบนี้เลยครับโอ้โหถ้า ใครได้มาที่นี่นะครับแล้วก็ได้กางริมน้ำได้เล่นน้ำด้วยนะครับพอดีเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่ฝนตก ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสีแดงนะครับแต่ตอนที่เรามาถึงเนี่ย น้ำยังใสอยู่เลยนะครับ แล้วก็น่าเล่นมากเลยนะครับเพื่อนๆ ที่นี่นะครับมีก๊อกน้ำบริการหลายจุดมากๆนะครับที่สำคัญก็คือ ห้องน้ำสะอาดมากครับเพื่อนๆชื่นชมนะครับ เช้าแล้วนะครับเหมือนเช่นเคยทุกๆเช้านะครับเวลาเราตื่นมาก่อนที่เราจะเดินทางเราก็ กินกาแฟครับ กาแฟเมืองน่านกำลังดังเลยนะครับกาแฟเมืองน่าน เพราะว่า กระแสกาแฟเมืองน่านกำลังดัง <laughs> ผมชอบ กินกาแฟสดครับเพราะว่า มันง่ายมากเลยครับ อันนี้1กล่องมี6ซองนะครับ แล้วก็ของแบรนด์นี้ครับเวลาเราซื้อมาเรารู้สึกว่า มันโอเคมากครับเพราะว่า เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็คือตัวไอ้ที่กาแฟครับตัว ผงกาแฟเนี่ย เขาเยอะมากครับคือบาง อันที่ผมซื้อมา เขานิดเดียวแล้วเวลาเราดริปเราเทน้ำร้อนลงไปเนี่ยมันไม่เข้มข้นครับแต่นี่แบบ ผงกาแฟเยอะมากน่าจะ ประมาณกรัมกว่าๆนะครับ 1.2 กรัมอะไรประมาณนี้ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันก็จะแบบเยอะและเข้มข้นแล้วก็ง่ายมากครับ เราแกะออกจากซองนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ ฉีก นี่ฉีกแค่นี้ แล้วก็ กางออกมาอย่างนี้ครับ ง่ายมาก แล้วก็วางแค่นี้ครับ วางใส่แก้วแค่นี้ ง่ายมากเลยครับ แล้วเราก็เอาน้ำร้อนที่เราใช้ต้มมาม่านะครับ ก่อนที่เราจะกินมาม่านะครับ เราก็เทน้ำร้อนอุ้ย เดี๋ยวเทใส่แก้วกัน เทใส่แก้วกัน ไม่ไหวไม่ไหว นี่ครับเราก็เทใส่แก้วนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปเทใส่ข้าวต้มเรานะครับ เราก็ต้มน้ำร้อนกินกาแฟก่อน นี่ ชู ตวงครับ ให้มันได้1แก้วพอดีแล้วเราก็นี่เลยครับ สุดยอดเลยครับ <laughs> อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เราไม่ค่อยดี เราไม่มีกาน้ำร้อนที่เป็นแบบที่นี่นะครับ แต่ว่าก็ใช้แก้ขัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ครับง่ายมากเลยครับ สะดวกมากเลย แค่นี้ก็ได้กินกาแฟสดแต่เช้าแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากเพิ่มความอร่อยนะครับ เราก็เติมน้ำผึ้งลงไปก็อร่อยเลยครับเพื่อนๆ กินกาแฟกันครับ
และตลอดเส้นทางของคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกๆเรื่องเล่านะครับ ทุกๆคำถามที่มีในเส้นทางนี้ ผมว่าวันนี้ผมได้คำตอบแล้วครับ และผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังจะเดินทางมาในเส้นทางนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนคงมีคำถามในใจ แล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายในใจนะครับ คลิปนี้คงให้คำตอบกับเพื่อนๆทุกคนได้ครับสำหรับ EP นี้ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง เดินทางปลอดภัยทุกกิโลเมตรครับสำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ